สวัสดีครับ วันนี้บ่าวหวานก็ สิพามา เบิ่งวิธีการต้มไส้ตันนะครับ ต้มไส้ตันต้มไส้อ่อนนะครับเนาะ ว่าเย็นนี้บ่าวหวานก็กะว่าจะทำคลิปเนาะครับเพราะว่าทิ้ง คลิปไปต้มเติบแล้ว ตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์นะภาพอาจจะมั่วๆหน่อยนึงนะครับเนาะ บ่าวหวานต้มไว้ก็ เครื่อง ที่บ่าวหวานใส่ไปก็มีข่ามีตะไคร้นะครับ มีเกลือ แล้วก็ตามด้วยตองโอ ใส่ตองโอเข้าไป ต้มไว้ประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วล่ะครับ กะว่าตอนเย็นกลับมา ก็จะมาอุ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ทำคลิปกินโชว์นะครับ ไส้ตันก็ ใส่ซิดของหม้อ33นะครับเนาะ ใส่ซิดของหม้อ33ตัวนี้90 บาทครับชิ้นนี้90 บาท ชิ้นนี้90 บาทตัวนี้ก็เป็นไส้อ่อนนะครับ ไส้อ่อนประมาณ6 ขีด รวมกันแล้วมันร้อยเท่าใดบ่าวหวานจำบ่ได้หรอก ใส่สีของหม้อ33ครับก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหวานก็จะต้มไว้สัก จนกว่าบ่าวหวานจะได้ไปทำงานแล้วครับเพราะว่าบ่าวหวานเข้างาน7 โมงแล้วครับ ก็ประมาณ6:30บ่าวหวานก็ออกจากห้องแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะเร่งไฟสักหน่อยนะครับ ก็ใส่เครื่องเพื่อว่าบ่ให้มันคาวนะครับ ต้มให้มันเปื่อย เวลาเรามากินโชว์กินหยังมันก็ เนื้อมันอาจจะนุ่มมันอาจจะบ่ กรุบปานใดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเรา คนเฒ่าแข้วบ่ดีนะครับ เราก็ต้อง ในการเซฟ ในอาหารแต่ส่วนมากอาหารที่บ่าวหวาน เอามาลงคลิปนี่จะบ่ได้ซื้อนะครับ จะบ่ได้ซื้อสดจะบ่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปมาบ่าวหวานจะ เป็นคนทำเอง ทุกอย่างเลยนะครับเนาะ แล้วก็ เตรียมไว้หลายอย่างนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหวานจะพามาเบิ่งในตู้เย็นนะครับตู้เย็นเนี่ย หก <laughs> ตู้เย็นก็เตรียมปลาหมึกไว้ครับ เตรียมปลาหมึกไว้อาจจะมองไม่ค่อยชัดหรอกครับ มีปลาหมึก กับมีจิ้งหรีดครับจิ้งหรีด ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นคลิปอิหยังอีกต่อไปก็มี ตู้เย็น มีมะละกอมีผักอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ อีกผักอีกส่วนหนึ่งก็บ่ทันได้ล้างนะครับเดี๋ยวมื้ออื่น เลิกงานมากครับจะได้มาล้าง บ่มีของมึนเมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นชานะครับ ตัวนี้เป็นชาที่บ่าวหวาน กินประจำทุกเช้านะครับ นี่ก็ได้ทำการ ต้มไว้แล้วชา ต้ม ชาไว้แล้วก็กาแฟนะครับบ่าวหวานก็ว่า จะลวกไข่นะครับกินก่อนไปทำงาน กับอุปกรณ์กับมาเละเคขาได้แล้วเนาะ ก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะนะพี่น้องเนาะ อยู่คนเดียว <laughs> บ่ต้องจมให้ผู้ใด แล้วก็จะปล่อย ให้เขาเดือดไปสักพุละจนกว่า บ่าวหวานจะเข้างานแหละ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จละ กินโชยขึ้นมาหอมเลยนะครับ ก็ขอจบครับขอจบ คลิปไว้สักแค่นี้ก่อนนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวหวานจะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะ อาจจะบ่เห็นหน้าบ่าวหวานเพราะว่ากลับกล้องบ่เป็นนะครับเนาะ พยายามตัดต่อภาพแต่ว่าบ่าวหวานตัดต่อบ่เป็นนะครับเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย